เจอกันวันนี้เป็นวันที่สามแล้วเนาะ ทบทวนนะครับ วันแรกนี่คือ เราแสดงให้เห็นว่าฟอร์มมนุษย์เนี่ยพบค้นพบฟอร์มได้ยังไงนะ แล้วก็โครงสร้างทางเคมีนะครับของ เอ็น เจ็ดสิบ เอ็น เจ็ดสิบ เนี่ยมีโครงสร้างทางเคมียังไงครับ และมีข้อดีข้อเสียยังไง และข้อจัดข้อเสียนี่เขาจัดการยังไงกับ เอ็น เจ็ดสิบ และเมื่อวานก็อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องสัดส่วนการใส่เนาะว่าใส่ไม่เกินเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็สารกลุ่มต่างๆที่เขาใส่ลงไปในการทำผลิตภัณฑ์เนาะ วันนี้เป็นวันที่สามนะครับของการสอนผลิตภัณฑ์นะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องธรรมชาติแล้วนะครับ วันนี้ก็จะสาธิตเกี่ยวกับเรื่องวัตตัวอย่างของของผลิตภัณฑ์สบู่ก้อนสมุนไพรสบู่เหลวสมุนไพรแชมพูสมุนไพรแล้วก็น้ำยาล้างจานแสดงเป็นตัวอย่างไว้สักสี่อย่าง เป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ส่วนใหญ่เรานิยมใช้กัน ก่อนอื่นที่จะมาเรียนรู้วัตถุดิบแต่ละอย่างที่ใช้ทำสบู่ก้อนสบู่เหลว น้ำยาล้างจานสบู่สระผมเริ่มมาดูตรงนี้ การแบ่งกลุ่มพืชที่ใช้ผลิตภัณฑ์อันนี้มันมาจากการผมไม่ได้อ่านจากตำราที่ไหนเลย สังเกตเอาว่าผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างเนี่ยเขาใส่อะไรไปไงและสิ่งที่เขาใส่เนี่ยมันมีมันมีมันมีสารอะไรอยู่บ้าง เป็นเป็น เป็นการสรุปมาเองนะครับ จากการสังเกตการตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาจากการทำซ้ำทำซ้ำแล้วมาสรุปได้ดังนี้ครับ อันที่หนึ่งคือ พืชเนี่ยที่มีรสชาติขมฝาดเฝื่อนเนี่ยเขาจะมีสารแทนนิน สารแทนนินเนี่ยมันจะช่วยระงับเชื้อราและแบคทีเรีย หมายว่าผลิตภัณฑ์อันนี้ถ้าเราต้องการระงับเชื้อราและแบคทีเรีย เช่นถ้าผมเนี่ยเชื้อราก็คือรังแคถูกไหมครับ แบคทีเรียก็จะทำให้ผมเนี่ยมีกลิ่นเหม็นใช่ไหมครับ ถ้าผิวหนังเชื้อราก็เป็นกลากเกลื้อนใช่ไหมครับ แบคทีเรียก็คือหลังจากเหงื่อออกแล้วมีกลิ่นตัว งั้นถ้าเราต้องการให้ผลิตภัณฑ์เรามีมีฤทธิ์ในการระงับเชื้อราและแบคทีเรีย เราก็ใช้พืชที่มีกลุ่มมีรสชาติขมฝาดเฝื่อน เช่นอะไรครับ บอระเพ็ด ขิง ข่า เปลือกมังคุด ขมิ้น เป็นต้น ความจริงอะไรก็ได้ที่มีรสขมฝาดเฝื่อนเนาะ อันนี้ยกตัวอย่างที่นิยมใช้กัน กลุ่มที่หนึ่งนะครับ ใช้อันนี้กลุ่มที่สองที่เราใช้ใช้กับผลิตภัณฑ์ก็คือกลุ่มที่มีสารเมือกหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่าสารมิวซิเลต สารเมือกนี่มันให้ความชุ่มชื้น เช่นว่านหางจระเข้มะเขือเทศแตงกวา ข้อสังเกตของกลุ่มนี้คือมันจะมีสารเมือก ถ้าเราจับแล้วมันมันมันลื่นๆลื่นๆนี่ใช่หมดนะครับ แสดงว่าเป็นกลุ่มที่มีสารเมือก สารกลุ่มนี้มันจะช่วยให้ความชุ่มชื้น ถ้าเราอยากให้ผลิตภัณฑ์เรามีความชุ่มชื้นก็ใส่กลุ่มนี้เนาะ ใส่กลุ่มนี้ลงไปครับ ส่วนกลุ่มที่สามนี่ก็คือมีรสเปรี้ยว รสเปรี้ยวนี่มีประโยชน์ไงกับผลิตภัณฑ์ คือช่วยทำความสะอาด แล้วก็ลอกเซลล์ส่วนที่ตายและสร้างเซลล์ใหม่ ถ้าใช้กับแชมพูก็คือหมายความว่าเส้นผมจะสะอาดใช่ไหมครับ ถ้าใช้กับผิวเนี่ยเขาจะช่วยลอกเซลล์ส่วนที่ตายออก แล้วก็สร้างเซลล์ใหม่ ทำให้เราผิวเรามันนุ่ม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 นวลตลอดเนาะ การสรุปอีกทีนะครับหนึ่งผงฝาดเฟื่อนนะมีสารแทนนินระงับเชื้อราและแบคทีเรียสองสารเมือกมิวซิเลจให้ความชุ่มชื้นนะครับ สามก็คือ ความสะอาดแล้วก็ลอกเซลล์มาลอกเซลล์เก่าสร้างเซลล์ใหม่เนาะให้จำไม่เนี่ยจำให้แม่นเลยเพราะว่า เราจะทำให้เรามีผลิตภัณฑ์มีความหลากหลายเนาะ ยกเว้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือผงฝาดเฟื่อนเนี่ยมันจะมีฤทธิ์เป็นด่าง งั้น ไอ ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้พืชที่มีรสขมฝาดเฟื่อนห้ามเอารสเปรี้ยวเข้าไปผสมเพราะว่าขมฝาดเฟื่อนนี่เป็นด่างถูกไหมครับถ้าเราใส่รสเปรี้ยวไปมันเป็นกรดกรดกระด่างมันจะฆ่ากัน แต่ส่วนขมฝาดเฟื่อนเนี่ยใช้รวมกับสารเมือกได้รสเปรี้ยวใช้รวมกับสารเมือกได้ ขมฝาดเฟื่อนนี่ ต้องไม่ใช้รวมกับรสเปรี้ยวเพราะด่างกับกรดมันจะฆ่าฤทธิ์กันเองนะครับอันนี้คือข้อข้อข้อที่แนะนำทีนี้วิธีการสกัดมันมีสามวิธีสารต่างๆเหล่านี้มีวิธีการสกัดเป็นได้สามวิธีหลักๆก็คือกรณีใช้สดเนี่ย นะครับเราก็ต้มกับน้ำแล้วก็กรองน้ำมาใช้ หรือคั้นเลย เช่นมะเขือเทศแตงกวาเนี่ยเราปั่นใส่น้ำใช่ไหมครับปั่นแล้วก็กรอง นี่คือวิธีที่หนึ่งคือต้มกับน้ำเลยหรือว่าหรือว่า มาคั้นสดเนาะ วิธีที่สองก็คือตากแห้งบางอย่างต้องตากเช่นขิงขมิ้นบางทีเราตากแห้งแล้วก็มาต้มเนาะแล้วก็เอาน้ำกรองเอาน้ำมาใช้เนี่ยครับหรือเปลือกมังคุดตากให้แห้งเนี่ยครับแล้วก็มาต้มแล้วก็กรองมาใช้ ส่วน วิธีการสกัดอันที่สามก็คือ ตากแห้งบดเป็นผงผสมกับน้ำบางคนก็เช่นเอาขมิ้นเอาขมิ้นชันตากแห้งเนี่ยมาบดเป็นผงใช่ไหมครับหรือเปลือกมังคุดเนี่ยมาบดเป็นผงแล้วเอาผงใส่ไปในผลิตภัณฑ์เลยก็แล้วแต่นะครับเพราะผงเนี่ยมันจะเป็นช่วยสครับก็แล้วแต่แล้วแต่คนจะชอบเนาะวิธีการสกัดก็มีสามวิธีจำนี่จำให้แม่นเนาะอันนี้จำให้แม่นเลยเพราะว่าเราไปทำผลิตภัณฑ์จะได้รู้ว่าสิ่งที่เราใส่ไปเนี่ยมันมีมันมีมันมีสรรพคุณยังไงเนาะให้จำไว้นะครับอันนี้เป็นการแบ่งกลุ่มพืชนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดู การทำสบู่ครับ สบู่ใสกลีเซอรีนมีส่วนผสมไม่ไม่ไม่มากนะครับมีเกล็ดสบู่ใสกลีเซอรีนเกล็ดสบู่ใสก็คือที่ผมบอกไปแล้วเมื่อวานนี้เนาะ ครับ สบู่เนี่ยเกิดจากด่างเนาะ เกิดจากด่างมาทำปฏิกิริยากับไขมันเนาะ นะครับแล้วก็ผสมน้ำ งั้นเกล็ดสบู่นี่ก็มาเกิดจากการเอาเอา เอาด่างครับมาผสมกับไขมันเนาะแล้วผสมน้ำก็จะกลายเป็นสบู่นะครับ แล้วก็ใส่กีใส่กลีเซอรีนลงไปนะครับแล้วกลีเซอรีนนี่เป็นสารที่มันจะให้ความชุ่มชื้น แล้วก็น้ำสมุนไพรหนึ่งขีดน้ำสมุนไพรก็ใช้แบบเมื่อกี้ถ้าเราต้องการให้สบู่ก้อนมีฤทธิ์ระงับเชื้อราแบคทีเรียก็ใส่ผงผงฝาดเฟื่อนลงไปถ้าอยากให้สบู่ของเราเนี่ย มีความชุ่มชื้นก็ใส่กลุ่มของสารเมือกคือมิวซิเลตลงไป หรือเราอยากให้สบู่เราเนี่ยมีฤทธิ์ในการลอกเซลล์ส่วนที่ตายออกแล้วสร้างเซลล์ใหม่ให้ให้ผิวเนี่ยนุ่มนวลอยู่ตลอดก็ใช้กลุ่มของเป็น เป็นรสเปรี้ยวใช่ไหมครับ ทีนี้ น้ำผึ้งถ้าใส่ก็ดีถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรแล้วก็น้ำหอมใช่ไหมครับทีนี้วิธีการทำเนี่ยผมก็จะไม่อ่าน เพราะว่า ผลิตภัณฑ์ที่เราจำหน่ายเนี่ย จะเหมือนอย่างนี้เป๊ะเลยมันจะมีชีตอยู่ในในผลิตภัณฑ์อันเนี้ย เป็นสบู่สบู่ก้อนก็จะมี มีส่วนผสมตามนี้เลยแล้วก็วิธีการทำบอกไปเลยว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทำยังไงจะง่ายมากเพราะในถุงผลิตภัณฑ์เนี่ยในวัตถุดิบเนี่ยเราจะพิมพ์เอาไว้อย่างนี้ถุงเนี่ย นะครับก็ทำทำสบู่ได้ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัมคือเท่ากับสบู่ไซส์มาตรฐานก้อนละเก้าสิบกรัมนะทำได้สิบห้าก้อน ทีนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องสบู่ใสนะสบู่ก้อนใสนะเดี๋ยวเรามาดูสบู่เหลวครับ สบู่เหลวก็มีส่วนผสมสบู่เหลวหัวสบู่ก็ได้มาจากการโครงสร้างทางเคมีที่ผมอธิบายไปตั้งแต่วันที่วันแรกเลยเนาะหัวสบู่คือเขาแต่ละเขาผสมต่างๆไป
แล้วก็เนื้อมุกผมอธิบายแล้วเนื้อมุกนี่ไม่มีประโยชน์เนาะเมื่อวันที่สองนะเมื่อวานผมอธิบายแล้วว่าเนื้อมุกเกิดจากอะไรถูกไหมครับ แล้วก็ใส่ลงไป หนึ่งขีดน้ำสมุนไพรเราต้องการให้สบู่เหลวเป็นแบบไหนจำได้ไหมครับ แบ่งเป็นสามกลุ่มคือขมฝาดเฝื่อนแล้วก็สารเมือกแล้วก็เปรี้ยวแล้วแต่เราอยากให้สบู่เหลวมีมีคุณสมบัติไงก็ใส่ลงไปเนาะ แล้วก็น้ำสะอาดแล้วก็น้ำผึ้งแล้วก็เกลือเห็นไหมเราเรียกว่าผงผงข้นผมอธิบายไปแล้วเนี่ยวันแรกเนาะ ติดเนี่ยมันข้นก็คือสารอิเล็กโทรไลต์ก็คือแคลเซียมโซเดียมคลอไรด์ก็คือเกลือนั่นเองแล้วก็สารกันเสียแล้วก็น้ำหอมเนาะเสร็จแล้วมันจะมีบอกวิธีการทำนี่ครับเป็นวัตถุดิบทำสบู่เหลวจะมีบอก ส่วนผสมแล้วก็ขั้นตอนการทำขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดทำยังไงซึ่งจะมีอยู่ในถุงถุงบรรจุภัณฑ์นะครับนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแชมพูสระผมครับ แชมพูสระผมนี่ก็ มีหัวเชื้อแชมพูซึ่งผมบอกแล้วไงว่าในนี้เขาจะผสมสารต่างๆมาไปเกือบหมดแล้วที่ผมอธิบายเมื่อวานเนาะ เราเรียกว่าหัวเชื้อ แล้วก็สารให้ความนุ่มอันนี้ก็ใส่ไป น้ำสมุนไพรสี่ร้อยกรัมก็ย้ำอีกคือต้องการเป็นขมฝาดเฟื่อนเนาะต้องการให้มีมีฤทธิ์ป้องกันเชื้อราแบคทีเรียหรือว่าทำให้มันชุ่มชื้นเนาะ ผมมีความชุ่มชื้นก็ใส่ใส่พืชที่มีกลุ่มมิวซิเลตลงไป ถ้าต้องการให้หนังศีรษะเนี่ยมันได้นุ่มอยู่ตลอดเพื่อลอกเอาเซลล์ส่วนที่ตายแล้วสร้างเซลล์ใหม่ในส่วนหนังศีรษะก็ใช้ในกลุ่มของที่เรียกว่า citric acid นะครับก็มีน้ำสมุนไพรเนื้อแล้วแต่น้ำสะอาดเกลือเห็นไหมครับใส่ไปเพื่อให้หัวเชื้อหัวเชื้อในถังมันมาจาก เอ็น เจ็ดสิบ เนาะ สารกันเสียแล้วก็น้ำหอมและวิธีการทำนี่ครับ วิธีการทำเนี่ย จะมีกระดาษวัตถุดิบเนี่ย นะครับที่เราจำหน่าย ให้กับคนไปทำเนี่ยก็จะมีชื่อส่วนผสมแล้วก็ขั้นตอนการทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับท่านก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะในถุงเราเนี่ยจะมีขั้นตอนการทำบอกพร้อมทีนี้มาดูอีกสิ่งหนึ่งที่เรานิยมทำกันมากคือน้ำยาล้างจานครับ อย่างเมื่อกี้เนี่ย ไอ้สบู่ก้อนเนี่ยทำได้ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลสบู่เหลวทำได้ สองจุดสอง กิโลนะครับ แล้วก็แชมพูเนี่ยทำได้สองกิโลส่วน ส่วนน้ำยาล้างจานนี่ทำได้สิบกิโลนะส่วนผสมใช่ไหม เอ็น เจ็ดสิบ เห็นไหมครับเกลือใส่ไปเป็นตัวอิเล็กโทรไลต์ทำให้ เอ็น เจ็ดสิบ มีความข้นอธิบายไปแล้ว แอล เอ สี่สิบ นี่สารขจัดคราบมันเนาะแล้วก็ผงฟองนะครับน้ำสะอาดสารกันเสียแล้วก็สีส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใส่เป็นสีเหลืองเนาะเพราะคนนิยมติดค่าไปว่าน้ำยาล้างจานต้องสีต้องต้องสีเหลืองแล้วก็วิธีการทำ ท่านก็ไม่ต้องห่วงกังวลเพราะในนี้จะมี วัตถุดิบวัตถุดิบแต่ละชิ้นก็จะมีพิมพ์อยู่เช่นอันนี้อันนี้เกลืออันนี้ แอล เอ สี่สิบ อันนี้ผงฟองอันนี้สารกันเสียอันนี้สีคือจะมี ตัวแปะไว้ในวัตถุดิบหมดเลยวัตถุดิบท่านก็ไม่ต้องกังวลเพราะจะมีแปะไว้อันนั้นคืออะไรแล้วก็มีขั้นตอนการทำเนี่ยครับอยู่ในถุงนี้พร้อมเนาะอันนี้ยกตัวอย่างสี่อย่างความจริงเนี่ยมันมีมากกว่านี้แต่ว่าผมยกตัวอย่างสิ่งที่เราใช้กันประจำงั้นระหว่างที่มีโควิด สิบเก้า เนี่ยระหว่างอยู่ที่บ้านเนี่ยว่าถ้าเราสั่งวัตถุดิบไปที่บ้านเนาะแล้วมาทำเองเนี่ยเราก็ไม่ต้องออกมานอกบ้านไปซื้อแชมพูซื้อสบู่ซื้อสบู่เหลวเปิดหมดเนาะสบู่ก้อนสบู่เหลวน้ำยาล้างจานอะไรหมด จริงๆเรามีมากแต่มันมีทุกอย่างนะครับมีตั้งแต่ไล่ไปเลยนะครับสบู่ก้อนสบู่เหลวแชมพูน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มโลชั่นทาผิวเนาะพวกนี้เราจะมีจำหน่ายนะ search เข้าไปดูในเว็บไซต์ของศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติก็ได้ครับเราจะมีบอกว่าเรามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะแต่หลักๆนี่ก็จะมีสบู่ก้อนสบู่เหลวแชมพูสระผมน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับนะโลชั่นทาผิวเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องใช้นะน้ำยาล้างพื้นน้ำยาละเช็ดกระจกนะครับเนี่ยที่เรามีจำหน่ายอยู่งั้นเวลาเราอยู่บ้านเกิด ต้องอยู่กันนานๆหลายเดือนเนี่ยเกิดวัตถุดิบหมดเราก็ไม่ต้องออกมารับเชื้อข้างนอกเราก็มีวัตถุดิบแล้วทำใช้เองในบ้านทีนี้ถามว่าสั่งกันยังไงครับ สถานที่จำหน่ายวัตถุดิบเนี่ยจะมีสองที่ก็คือที่จังหวัดระยองเนี่ยเป็นเป็นเป็นลูกศิษย์เรา ก็ไปทำ มันทำผสมวัตถุดิบให้เราพร้อมนะครับชื่อเบิร์ดศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ สอง สอง กับศูนย์ภูมิรักษ์โอคือศูนย์ แปด ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง เก้า สามแต่ผมแนะนำว่าให้สั่งที่จังหวัดระยอง นะครับให้สั่งที่จังหวัดระยองนะเพราะที่จังหวัดระยองเนี่ย จะถูกกว่าศูนย์ภูมิรักษ์ศูนย์ภูมิรักษ์เราก็สั่งจากเบิร์ดนี่แหละครับถ้าท่านถ้าท่านสั่งสั่งจากเบิร์ดที่จังหวัดระยองเนี่ยมันจะถูกกว่าแต่ละชุดเนี่ยจะถูกกว่าเช่น ขายที่ศูนย์ภูมิรักษ์สบู่ก้อนเนี่ยสองร้อยสิบบาทสั่งที่เบิร์ดก็เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมครับ สบู่เหลวเนี่ยสั่งที่ภูมิรักษ์สองร้อยสั่งที่เบิร์ดที่จังหวัดระยองก็เหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับแล้วก็แชมพูสระผมสั่งที่ศูนย์ภูมิรักษ์สองร้อยสี่สิบสั่งที่เบิร์ดก็สองร้อยสิบบาท แล้วก็น้ำยาล้างจานสั่งที่ศูนย์ภูมิรักษ์หนึ่งร้อยเก้าสิบสั่งที่เบิร์ดก็เหลือหนึ่งร้อยหกสิบนะครับผมจึงแนะนำว่าให้สั่งที่เบิร์ดทวนอีกทีเนาะ เมื่อกี้อาจจะเตรียมกระดาษไม่ทันตอนนี้ช้าๆเนาะให้จดกระดาษไว้นะครับโทรไปสั่งนี่เดี๋ยวเขาจะส่งมาทาง ทางการส่งของเองนะครับโทรคุยกับเบิร์ดวิธีการโอนเงินต้องโอนเงินให้เขาก่อนเขาจะบอกเลขที่บัญชีเราก็โอนโอนให้เขาเสร็จเขาอีกสองสามวันเขาก็จะได้รับของเขาก็จะส่งของไปทางการขนส่งทวนอีกทีเนาะแต่แท้ที่จำหน่ายผมเน้นว่าสั่งที่เบิร์ดที่จังหวัดระยองเนาะได้เตรียมกระดาษปากกาดินสอไว้หรือยังครับ เตรียมแล้วเนาะครับ ชื่อเบิร์ดนะครับศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ สอง สองครับทวนอีกทีนะจดทวนอีกทีนะครับเบิร์ดจังหวัดระยองเป็นแหล่งใหญ่ที่ทางศูนย์ภูมิรักษ์ก็สั่งจากเบิร์ดคือศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติโอศูนย์ แปด ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง เก้า สามผมแนะนำให้สั่งที่เบิร์ดนะครับนะทวนอีกทีนะครับโทรไปถามเบิร์ดก็ได้เขาจะมีวัตถุว่าเขามีวัตถุดิบอะไรบ้างหลักๆเนี่ยที่ทางศูนย์ภูมิรักษ์สั่งจากเบิร์ดที่ระยองก็คือ สบู่ก้อนสบู่เหลวแชมพูสระผม น้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ แล้วก็โลชั่นทาผิวโลชั่นกันยุง นะครับน้ำยาล้างพื้นน้ำยาเช็ดกระจกนะครับ เนี่ยแล้วก็เจลล้างมือตอนนี้ไม่รู้วัตถุดิบก็มีเปล่านะหลักๆผมทวนอีกทีนะครับที่เบิร์ดมีจำหน่ายในความจริงอาจจะมีมากกว่านี้ท่านลองโทรไปถามเบิร์ดเนาะท่านลองไปโทรไปถามเบิร์ดว่ามีอะไร นอกจากนี้อีกหลักๆที่ศูนย์รักสั่งก็ทวนผมทวน ก็คือที่เบิร์ดมีแน่นอนที่เราสั่งประจำก็คือสบู่ก้อนสบู่เหลว แชมพูสระผมน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับโลชั่นทาผิว น้ำยาล้างพื้นนะครับน้ำยาเช็ดกระจกนะครับที่เราสั่งจากเบิร์ดประจำประจำนี่นะครับเนาะก็เบิร์ดแต่ความจริงเบิร์ดมีมากกว่านี้อีกโทรไปถามก็ได้แล้วไม่ต้องห่วงนะครับมันจะทำง่ายเพราะในในปัจจุบันเนี่ย จะเขียน ชื่อของวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนการทำซึ่งง่ายมากนะครับจะทำให้เราประหยัดด้วยแล้วก็ไม่ต้องออกจากบ้านมาหาซื้อของเวลาของหมดนะครับสามารถทำใช้เองได้ง่ายมากนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อน วันนี้ก็เลย มาให้พวกเราได้เห็นว่า นะว่าแต่ละอย่างเนาะไม่มีอะไรยุ่งยากผมทวนเรื่องการแบ่งกลุ่มพืชอีกครั้งหนึ่งครับ ผมทวนอีกครั้งหนึ่งเนาะ ผมทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ การแบ่งกลุ่มพืช ขมฝาดเฝื่อนเนี่ยพืชที่มีรสขมฝาดเฝื่อนมีสารแทนนินช่วยระงับเชื้อราและแบคทีเรียเช่นบระเพ็ดขิงข่าเปลือกมังคุดขมิ้นเป็นต้นเป็นต้นนะครับอะไรก็ได้ที่มีขมขมฝาดเฝื่อนใช้ได้หมด สารเมือกมีมิวซิเลจให้ความชุ่มชื้นเช่นว่านหางจระเข้มะเขือเทศแตงกวาหรืออะไรก็ได้ที่มีเป็นเมือกเมือกนะครับ ที่มีรสเปรี้ยว citric acid นี่ช่วยทำความสะอาดแล้วก็ช่วยลอกเซลล์ส่วนที่ตายสร้างเซลล์ใหม่เช่นมะกรูดมะนาวมะขามมะเฟืองอะไรก็ได้ที่มีรสเปรี้ยว โททวนกันอีกครั้งหนึ่งวิธีการสกัดก็คือถ้าใช้สดเนี่ยต้มกับน้ำหรือคั้น สดๆกับน้ำแล้วกรองเอามาใช้หรือวิธีที่สองคือตากแห้งบางอย่างนี่ต้องเอาไปตากแห้งใช่ไหมครับ ก็ต้มกับน้ำแล้วกรองมาใช้ส่วนที่สามคือ ตากแห้งแล้วบดเป็นผงนะครับแล้วไปใส่แล้วแต่เราจะเลือกแล้วแต่วัตถุดิบแต่ละอย่างจะใช้วิธีการสกัดแบบไหนสะดวกวันนี้ก็ทบทวนเท่านี้เนาะ ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเริ่มมาให้ความรู้เกี่ยวเรื่องใช้ ธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติเนี่ยเป็นยังไง ธรรมชาติของเส้นผมธรรมชาติของผิวนะครับ และวิธีการเก็บสมุนไพรที่มาใช้เนี่ยเก็บตอนไหนระยะเวลาไหนดีนะครับแล้วก็วิธีการเอาธรรมชาติมาใช้กับผิวเนี่ย กับผมเนี่ยเราทำยังไงนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นเรื่องธรรมชาติล้วนๆสามวันนี้คือเป็นเรื่องเกี่ยวเรื่องทางเคมีที่ที่ในตลาดนิยมใช้กันส่วนพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวเรื่องธรรมชาตินะครับก็ติดตามบ่ายสองโมงนะของพรุ่งนี้ต่อไปนะครับซึ่งจะเป็นเกี่ยวเรื่องธรรมชาติล้วนๆเลยคือเราจะได้มีสิทธิ์เลือกว่าเราจะเลือกแบบไหนวันนี้ก็ฝากไว้นะครับถ้าเราทำเองหนึ่งประหยัด นะครับสองก็คือนะครับไม่ต้องออกนอกบ้านมาเสี่ยงกับภัยโควิด สิบเก้า เนาะก็เลยถือโอกาสนี้นะสรุปอีกครั้งหนึ่งครับพรุ่งนี้มาเจอกันตอนบ่ายสองโมงวันนี้ก็สวัสดีก่อนครับ